เคยค่ะ ก็จริงๆส่วนมากจะเป็นกิจกรรมดีๆกันซะมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะที่ที่จะมีโอกาสได้เจอกันคือคือโดยโดยงานปกติเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้ว แต่ว่ากิจกรรมต่างๆที่ที่เอ่อเรียกว่าไงไม่ไม่มีช่องไม่มีค่ายเนี่ยเราก็จะเจอพี่ปอบ่อยมาก ซึ่งก็บอกพี่ปอเป็นคนเป็นคนน่ารักมากกิจกรรมดีๆอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่ปอจะไม่เคยพลาดเลย แกเป็นคนน่ารักมากค่ะ แล้วก็ต้องบอกเป็นคนที่เรียกว่าไงดี เป็นคนอัธยาศัยดีเนาะเข้าถึงง่ายคือพูดคุยเป็นคนแบบร่าเริงแจ่มใสอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนน่ารักมากๆคนหนึ่งในเวลาที่เราทำงานด้วยก็จะไม่ได้พูดคุยอะไรกันมาก แต่ว่าก็จะทักทายกันกันเรียกว่าตามปกติอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นคนน่ารักคุณอาน้ำอ้อยด้วยก็จะเรียกว่าเรียกว่าน่ารักกันเสมอเวลาที่เจอเจอกันที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะโอ้รู้สึก ประทับใจจะบอกว่ายังไงดีรู้สึกซาบซึ้งแล้วกันนะคะเอ่อแทนพี่ปอและครอบครัวจริง ๆ ที่มีคนรักพี่ปอเยอะมากขนาดนี้คือแค่ประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์เองหรือจังหวัดใกล้เคียงเมื่อกี้ที่มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านบอกว่ามาจากเอ่ออุบลบ้างมาจากหลาย ๆ จังหวัดบ้างนะคะ รวมถึงที่เดินทางมาจากกรุงเทพด้วยเพื่อน ๆ ด้วยโหเยอะมากจริง ๆ ค่ะ ก็ก็ขอเป็นหนึ่งคนที่วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วม ร่วมเอ่อส่งพี่ปอเนาะไปสู่ไปสู่สุคติไปสู่สวรรค์ที่สวยงามค่ะ